fc อำเภอบึงสามพันแบ่งปันเหรียญให้ช่องของป.ปลา สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญเดี๋ยวป.ปลา ทักทาย FC และป.ปลาเปิดกล่องไปเรื่อยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา เนาะผู้ผู้ที่กำลังรับชมช่องของป.ปลาอยู่อ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะกล่องนี้ส่งส่งมาจากเขตอำเภออำเภอบึงสามพันก็ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละนะ จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ FC เพชรบูรณ์ผู้ติดตามช่องของป.ปลาส่งเหรียญมาแบ่งปันให้ช่องของป.ปลาเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเนาะ FC บึงสามพันแบ่งปันเหรียญให้ช่องของป.ปลาโอเคนะฮะเดี๋ยวป.ปลา ป.ปลาเปิดให้ดูกันเลย มีเหรียญอะไรกันบ้าง เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายาก หรือว่า เหรียญเก่าโบราณท่านผู้ชมฮะก็อ่ะถ้าทางน้ำหนักเยอะก็จะมีรายเหรียญพอสมควรเนาะเดี๋ยวป.ปลาเปิดให้ดูกันคร่าวๆไปเลย เปิดให้ดูกันคร่าวๆเลย อืมตรงนี้จะเป็นเหรียญ อะไรกันเอ่ยเดี๋ยวดูมั่งโอ้โหเป็นเหรียญสิบบาทท่านผู้ชมฮะอืมรู้สึกว่าเดี๋ยวจะเป็นปี สี่สี่ยี่สิบสี่เหรียญโอ้โหท่านผู้ชมฮะแล้วก็เป็นปีสี่สาม สามสิบห้าเหรียญ แล้วก็เป็นปีสี่โอ้นี่ปีสี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะปีสี่หนึ่งหรือสี่สองเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะมีปีอะไรกันบ้างอันนี้เป็นปีสามเก้าสิบเก้าเหรียญอ๋อแอดมินเขาขอจิตมาใช่ไหมอันนี้เป็นปีสามสี่แต่ว่าปาเรียงก่อนท่านผู้ชมว่ามีปีอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวว่าปาขอดูจบตรงนี้นอกรายการนิดนึงอ่ะนี่เรามาดูปีหลักๆกันก่อนเนาะอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะ อ่ะอันนี้เป็นปีสี่สิบจำนวนสี่เหรียญ ตรงนี้น่าอ๋อสี่หนึ่งอยู่นี่ท่านผู้ชมฮะ เป็นปีสี่หนึ่งอีกสิบเอ็ดเหรียญ ปีสี่สิบสองแน่เลยอันนี้สี่สิบสองตัวหนังสือเลอะๆนิดนึงอ่าสี่สิบสองอีกสามสิบเก้าเหรียญ ปีสี่สิบสามอีกสามสิบห้าเหรียญเดี๋ยวป้าให้ดูงี้ก่อนเนาะสามสิบสี่อีกยี่สิบเหรียญอือหือท่านผู้ชมฮะเป็นปีอ่าเอาหลักๆก่อนเนาะนี้เป็นปีสี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เหรียญโอ้โหท่านผู้ชมฮะ ก็ได้กันมาหลายเหรียญพอสมควรเนาะเดี๋ยวป้าเปิดดู อันนี้เป็นน่าจะเป็นหมายเลขบัญชีธนาคารเขาอันนี้เป็นปีเปิดหลักๆก่อนเนาะอันนี้เป็นปีสี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะเดี๋ยวป้าตรวจอีกครั้งนึงป้าให้ดูคร่าวๆก่อนก็พอเนาะ นี่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดอ่านักสะสมเขตบึงสามพันท่านผู้ชมฮะส่งเหรียญวันนี้เราได้รับเหรียญเด็ดกันล้วนๆเลยใช่ไหม <laughs> ก็ไม่เชิงผลิตน้อยท่านผู้ชมนะไม่เชิงผลิตน้อยแต่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอันนี้เป็นปีสี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะ อาจจะป้าปาวางกองไว้ตรงนี้เลยเนาะพอดีป้าปาติดธุระข้างนอกนิดหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้เป็นปีสี่สิบสองนะ ในถุงนี้บอกว่าเป็นปีสี่สิบสองอ่ะปาปาดูให้นะฮะเอาวางไว้ก่อนเห็นไหมท่านผู้ชม สี่หนึ่งจบไปแล้วอันนี้เป็นปีสี่สองโหมาสามสิบเก้าเหรียญใช่ไหมอ่าสี่สิบสอง สามสิบเก้าเหรียญเดี๋ยวป้าปาเก็บถุงให้ด้วย เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะป้าปาไม่นับแล้วนะเพราะจะให้ FC ทางบ้านได้ดูกันเฉยๆก็พอเนาะที่เหลือก็เดี๋ยวให้แอดมินก็ไปจัดการเอาโอเคท่านผู้ชมฮะ อืมก็ได้กันมาหลายเหรียญเลยเห็นไหมเออนักสะสมท่านนี้รู้สึกว่าเขาเขาเขาจะน่าจะสะสมไว้เยอะเลยเนาะโอ้โหท่านผู้ชมเอาได้มาหลายเหรียญเลยเดี๋ยวป้าปาเขาจะตรวจซ้ำอีกครั้งนึงไว้ใจนะเพราะป้าปาเห็นว่ามีหลายเหรียญหลายรายการถ้าเราเปิดดูแค่ปีพศเดียวมันนับแล้วก็เล็งดูปีพศโดยนั่นจะนานทุกอย่างทุกสิ่งก็คงจะต้อง จะต้องอยู่กับความไว้เนื้อเชื่อใจนะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าปาวางไว้ตรงนี้ป้าปาเชื่อใจนะฮะอ่ะ FC จังหวัดบึง อ่ะจังหวัด <laughs> จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอบึงสามพันท่านผู้ชมฮะอ่ะตรงนี้เป็นปีสี่สิบสองเดี๋ยวป้าปาตรวจอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นปีสี่สิบสามท่านผู้ชมฮะปีสี่สิบสามเขาระบุมาเรียบร้อยเลยนะอ่าเนาะเขาระบุมาเรียบร้อยเลยเดี๋ยวดูกันดูปีสี่สิบสามท่านผู้ชมฮะเราได้กันมาหลายเหรียญเลย อันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามโอเคเนาะเนี่ยท่านผู้ชมนะเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากที่สุดในชุดของเหรียญสิบบาทหมุนเวียนรัชกาลที่เก้าท่านผู้ชมฮะเราได้กันมาหลายเหรียญเลยเห็นไหมได้กันมาหลายเหรียญเลยโอ้โหเพียบเลยท่านผู้ชมฮะก็อ่ะ เป็นปีสี่สิบสามเอาละท่านผู้ชมฮะเขาระบุจำนวนมาตรงนั้นเรียบร้อยแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวป้าปาเสร็จรายการนะป้าปามีเวลาเมื่อไหร่ป้าปาจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นปีสี่สิบสามนะฮะเราเก็บวางไว้ก่อนเนาะ ก็ต้องคอยติดตามท่านผู้ชมฮะทางด้าน การซื้อการขายเหรียญนะการซื้อการขายเหรียญ ทั้งราคาเหรียญเอ่ยจำนวนการผลิตเอ่ยทำไมรับซื้อกันถูกทำไมรับซื้อกันแพงท่านผู้ชมฮะก็ต้องคอยติดตามกันดูเนาะ อันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่จำนวนยี่สิบเหรียญว่าอย่างนั้นนะฮะโอเคนะอ่ะโอเคเนาะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ท่านผู้ชมฮะ อ่ะโอเคได้กันมาหลายเหรียญเลยเห็นไหมฮะได้กันมาหลายเหรียญเดี๋ยวสภาพเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะเดี๋ยวป้าปาจัดการให้เนาะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ฮึบอืมเดี๋ยวนะท่านผู้ชมเนาะก็ ปึ๊บอ่านี่เป็นต่อมาท่านผู้ชมฮะต่อมาป้าปาจะทำรายการเร็วนิดนึงพอดีท่านผู้ชมฮะป้าปาติดธุระข้างนอกนะแต่ป้าปาต้องมาเปิดกล่องให้กับเจ้าของเหรียญได้เห็นเป็นลายลักษณ์อักษรกับ FC ทางบ้านอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ท่านผู้ชมฮะก็โอเคเนาะได้กันมาหลายเหรียญเลยนี่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ต่อไปเหรียญสภาพสวยจะหายากแล้วนะท่านผู้ชมเพราะเปลี่ยนมือกันบ่อยๆเปลี่ยนมือบ่อยๆ ป้าปาคาดว่าวันข้างหน้าเนี่ยเหรียญสภาพสวยเนี่ยได้มีราคากันแน่นอนตรงนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ท่านผู้ชมฮะ วันนี้เราได้เหรียญจากนักสะสมท่านหนึ่งส่งมาจากเขต อำเภอบึงสามพันอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญที่แอดมินเขาสั่งติดเขาเข้ามาท่านผู้ชมฮะปาปาไม่ต้องให้ดูเนาะเดี๋ยวจะสับสนกันแล้วก็มีอีกรายการหนึ่งท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นปีสี่สิบใช่ไหมปีสี่สิบปาปาไม่แกะให้ดูเลยนะเนาะอ่ะใช่ครับปีสี่สิบเนี่ยเขาเขียนระบุอ่ากำกับมาเรียบร้อยแล้วว่าปาปาจะอันนี้แปดเหรียญสอง สี่ หก แปดเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นตาแผ่นดินนะแล้วก็เป็นหงเนี่ยเขาติดมาเขารู้ท่านผู้ชมฮะว่าเหรียญหลักคืออะไรนะไม่เหรียญหลักคืออะไรเพราะว่าเนี่ย ถ้าคนไม่เข้าใจก็ ก็จะส่งแต่เหรียญแบบนี้มาบางทีเป็นเหรียญที่ผลิตหลายร้อยล้านเหรียญอ้าวพอถูกแอดมินเขาระงับเพราะว่าเป็นเหรียญที่นักสะสม แทบจะทุกคนทุกท่านเขามีกันแล้วแต่ว่าบังเอิญนะท่านผู้ชมเขาอยากจะได้เพิ่มใช่ไหมฮะ นักสะสมบางคนบางท่านเขาอยากได้เพิ่มเขาก็เลยสั่งช่องของป้าปาบ้างช่องนั้นช่องนี้แต่ว่า มันยังไงเดียวท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ไม่ได้ไม่ใช่เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากนะนักสะสมส่วนใหญ่เขาไม่นิยมเล่นหาก็มีแค่ไม่กี่คนกี่ท่านเท่านั้นเองที่ต้องการเหรียญแบบนี้ไปนั้นไปจำหน่ายขายแบ่งปันต่อตามต่างจังหวัดบ้างตามตัวอำเภอบ้างตามตลาดอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับก็มีนักสะสมชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะแบ่งซื้อไปอะไรไปก็มีครบกันแล้วก็จบไปอะไรประมาณนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะเหรียญติดอันดับก็คือตรงนี้ท่านผู้ชมนะปัจจุบันวันนี้เนี่ยอ่ะก็เป็นปีสี่หนึ่งก็มีเนี่ยสี่หนึ่งติดอันดับท่านผู้ชมฮะตรงนี้ปีเลยนี่ปีสี่สองเห็นไหมฮะเนี่ยกองกองอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมมาใช่หมดเลยนะวันนี้ fc ก็ส่งมาแล้วก็ อันนี้เป็นปี สาม สาม สี่สิบสามท่านผู้ชมฮะ เราได้กันมาหลายเหรียญอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ถือว่าได้กันมา ครบเลยมั้งเนี่ยยามจะมายามเหรียญจะเข้ามาเห็นไหมท่านผู้ชมฮะเขาเชื่อมั่นในช่องของป้าปาว่ารับซื้อจริงนะรับซื้อจริงเขาก็ต้องลองดูก่อนท่านผู้ชมฮะนะสี่สิบสามเช่นเดียวกันตรงนี้อ่ะ โอเคเนาะปอปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญฮะนักสะสมเขตอำเภอบึงสามพันแบ่งปันเหรียญให้ช่องของปอปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้เดี๋ยวแอดมินเขาส่งต่อแอดมินเขาจัดการเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเขาจัดการเรื่องเงินเงินทองทองให้เนาะเป็นหน้าที่ของเขาอ่ะแล้วก็ขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมที่ติดตามช่องของปอปาใครเข้ามาใหม่กดติดตามไว้นะฮะคือไม่ใช่ไม่ดูคลิปช่องของปอปาเลยนะ ก็ช่องของปอปานั้นรับซื้อเหรียญแบบนี้ก็ทำรายการแบบนี้นะเดี๋ยวก็จะมีรายการ เด่นๆที่ราคาสูงๆก็เอามาแนะนำกันบ้างอะไรกันบ้างเนาะแต่หลักๆเรารับซื้อเหรียญแบบนี้ขายเหรียญแบบนี้กันอยู่ จะนานแค่ไหนก็มาดูกันต่อไป <laughs> สำหรับความนิยมเนาะอ่ะคลิปนี้สวัสดีครับ